สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ ในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับสุดหล่อคันนี้ค่ะ รูปแบบการตกแต่งบอกเลยว่าพี่ๆท่านใดที่ชอบรูปแบบการตกแต่งนะคะสไตล์ออฟโรดนะคะ น่าจะชอบสำหรับ EP นี้นั่นเองนะคะ วันนี้พามาค่ะรูปแบบการตกแต่งนะคะ ในรถรุ่น Next Gen Ranger ค่ะ Wildtrak ค่ะ เป็นตัวขับ 2 นะคะ Single Turbo และมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติค่ะ 6 สปีด รุ่นนี้เขาเป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซล 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าค่ะ และแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้ค่ะอยู่ที่1ล้านนะคะ64,000 บาทนั่นเอง วันนี้พาน้องมาเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวพามาชมรูปแบบการตกแต่งในวันนี้นะคะ เริ่มจากด้านบนฝากระโปรงเลยค่ะ วันนี้เพิ่มเติมนะคะในส่วนของมิติตัวฝากระโปรงนะคะ ให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยการติดอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นั่นเอง ในส่วนของสีอะคริลิกค่ะ ลูกค้าก็เลือกนะคะเป็นสีเทานั่นเอง สามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าต้องการเป็นสีไหนสามารถแจ้งได้เลยค่ะ และสำหรับชุดแต่งด้านหน้าค่ะ สวยๆที่พี่ๆเห็นอยู่ เริ่มจากกระจังหน้าก่อนเลยแล้วกัน ในส่วนของกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นกระจังหน้านะคะ ทรง Raptor ค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวอักษรค่ะ FORD นะคะวันนี้คุมโทนดูๆเท่ๆเข้มๆไปเลย เลือกตัวอักษรนะคะ ก็เป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ ถ้าต้องการเลือกสีตัวอักษรสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้นะ มีไฟ LED ให้ด้วยค่ะที่กระจังหน้านะคะ 3 จุดค่ะ มีร่องตัวรังผึ้งนะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนนะคะ จากห้องเครื่องได้เป็นอย่างดีเลย และสำหรับไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าเขานะคะเป็น LED ค่ะ Multi Reflector และมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัวสีแสงสีขาวด้วย มีระบบนะคะ เปิดปิด ไฟหน้าให้อัตโนมัติค่ะ และเสริมความโดดเด่นไฟหน้าด้วยการใส่ครอบไฟหน้านั่นเองสำหรับชิ้นงานตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็วันนี้ลูกค้าเลือกใส่ค่ะเป็นชุดแต่งนะคะของ Raptor นั่นเองค่ะ ชุดแต่ง Raptor นะคะ ด้านหน้าก็จะมีตัวกันชนหน้าค่ะ สีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยค่ะดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆค่ะสำหรับรูปแบบการตกแต่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าตัวนี้ขอโทษ ไฟตัดหมอกค่ะ มีมาจากโรงงานเป็น LED นั่นเอง เพิ่มแสงสว่างนะคะสำหรับเวลาไปเจอสถานการณ์ฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเองค่ะ ต่อด้านข้างตัวรถ อีกหนึ่งชิ้นงานค่ะที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Raptor นะคะนั่นก็คือคิ้วล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ สีดำด้านแบบนี้เลยไม่มีการเจาะตัวรถแต่อย่างใดเลยนะคะ ตัวนี้ทำการเก็บงานอย่างดีเลยค่ะ สวยงามและเนียนมากๆเลย มาต่อที่ช่วงล่างกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นล้อใหญ่ๆแบบนี้ค่ะสามารถใช้งานได้จริงนะคะขนาดรอบวงแม็กค่ะตัวนี้จะเป็นขนาด20 นิ้วนะคะ Offset -44 แม็กที่ลูกค้าเลือกค่ะเป็นแม็กแวมไพร์นะคะสีดำและตัดด้วย milling สีเงินจับคู่กับยาง MT นั่นเองค่ะคันนี้เนรมิตนะคะช่วงล่างทำการยกด้านหน้า2นิ้วและด้านหลัง2นิ้วนะคะโดยการใช้โช้คเดิมนั่นเองสิ่งที่เปลี่ยนค่ะคือลูกหมากกันโคลงนะคะและปีกนกของโยงนั่นเองวันนี้ที่เลือกใช้นะคะ สำหรับแก้มข้างค่ะตัดด้วยสีเทากาไฟนะคะเป็นเอกลักษณ์สำหรับรุ่น Wildtrak มีครีบระบายความร้อนให้ด้วยกระจกมองข้างค่ะสีเทากาไฟนะคะมีขนาดใหญ่เลยสามารถทัศนวิสัยนะคะได้ดีเลยทีเดียวมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้นะคะ ด้านบนค่ะราวหลังคาตัวนี้ราวหลังคาสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะเป็นอุปกรณ์นะคะมาตรฐานที่ติดมาจากโรงงานสำหรับรุ่นนี้นะคะราวหลังคาเป็นสีเงินแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวกันสาดนะคะตัวนี้ตรงรุ่นเลยนะคะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ประโยชน์มีด้วยเนาะไม่ได้สวยอย่างเดียวเวลาจอดรถกลางแดดค่ะจะได้ลดกระจกลงได้นะคะเพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเอง ตัวนี้ติดค่ะเบ้ารองมือเปิดสีดำด้านนะคะป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือค่ะรวมถึงกับมือเปิดรุ่นนี้เขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองมีระบบ smart keyless ให้ด้วยนะคะล็อกรถและปลดล็อกรถได้อย่างง่ายดายเลยเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวนั่นเองแล้ววันนี้ค่ะมาหล่อขนาดนี้ค่ะบันไดข้างค่ะจะใช้ อย่างเดิมไม่ได้เลยวันนี้เลือกใช้เป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer นั่นเองแข็งแรงทนทานค่ะไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะพี่ๆทราบกันดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันค่ะสีดำด้านนะคะตัวนี้ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือและสำหรับ sport bar ค่ะเอกลักษณ์สำหรับรุ่น Wildtrak เป็น sport bar นะคะ2ชั้นแบบนี้เลยด้านบนสีเทากาไฟค่ะด้านข้างตัวนี้เป็นสีเงินนะคะสีเดียวกับราวหลังคานั่นเอง บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะค่ะมีมาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกให้ด้วยนะคะเผื่อบรรทุกของท้ายกระบะเยอะๆนะคะขึ้นจากท้ายกระบะไม่ได้ก็เหยียบตรงนี้ขึ้นท้ายกระบะได้เลย ครอบไฟท้ายค่ะเสริมความโดดเด่นให้กับไฟท้ายรวมถึง ฝาท้ายค่ะวันนี้นะคะเท่รอบคันจริงๆเลยค่ะตัวนี้ใส่ครอบฝาท้ายเข้าไปนะคะคุมโทนอย่างที่บอกไปนะคะก็เลือกเป็นสีดำแบบนี้เลยชิ้นงานเดิมๆก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะแต่ถ้าพี่ๆท่านใดต้องการจะเพิ่มเติมในส่วนของสีตัวอักษร FORD สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้ค่ะมีการเว้านะคะในส่วนของตัวโลโก้ไว้ให้นะคะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะจากโรงงานฝังใต้โลโก้ตัวนี้ใส่ครอบฝาท้ายไปแล้วนะคะไม่มีปัญหาต่อตัวกล้องถอยหลังแต่อย่างใดเลยนะคะแล้วก็ ติดอะคริลิกค่ะ ตัวนี้ที่ปั๊มนะคะ ฝาท้ายคำว่า Ranger แบบนี้ค่ะ และกันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายนะคะ Hamer เช่นกันค่ะ วันนี้ Hamer รอบคันเลยนะคะ ก็ทำการติดตัวนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ มีไฟถอยนะคะ LED มาให้ด้วยห่วงโอเมก้าสีแดงมีมาให้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้ค่ะ รอบคันสำหรับคันนี้ค่ะ ดุดันไม่เกรงใจใครหรือเปล่า และจะถูกใจพี่ๆท่านไหนบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าชอบนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งแบบนี้นะคะ สามารถนำไปแต่งได้กับรถทุกรุ่นเลยนะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่ส่งรูปแบบการตกแต่งนะคะ ถ้าชอบแบบนี้ส่งรูปแบบการตกแต่งคลิปนี้มาให้ได้เลย หรือถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วสามารถส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกันนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อขึ้นไว้ให้แล้วด้านล่างค่ะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นแต่ละเดือนค่ะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านเลย และเข้าไปรับชมนะคะ รูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ YouTube Channel นะคะโปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ มีทั้งรูปแบบการตกแต่งของตัว Next Gen Ranger ค่ะ และ Next Gen Everest นะคะรับชมแล้วฝากพี่ๆค่ะ ช่วยกดไลค์นะคะ และกดแชร์กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย